14 ปีเป็นยังไงบ้างครับผม
ครับวันนี้ก็ครบวงจรครบ1ปีนะครับซึ่งปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่เรารู้สึกภูมิใจแล้วก็เราอยากจะมอบของขวัญให้กับ ทุกๆคนครับทาง partner แล้วก็ ลูกค้าเราต่างๆนะครับวันนี้ก็เราก็มีทั้งแคมเปญ ต่างๆเรื่องของโปรโมชั่นเรื่องของอีเวนต์รวมถึงฟรีคอนเสิร์ตรวมทับด้วย อินฟลูเอนเซอร์เซเลบริตี้นะครับที่ขนมาอย่าง ครบครันครับผมครับ
ปีนี้ก็คือจัดใหญ่เหมือนเดิมเลยใช่ไหมครับ
ยิ่งใหญ่กว่าเดิมครับ
อย่าง 14 ปีมันมียังไงความเปลี่ยนแปลงการเติบโตที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับ
จริงๆเราก้าวมาค่อนข้างไกลนะครับในวันแรกที่ ผมเริ่มทำงานจริงๆแล้วเลข14นี่ก็ทำให้ผมย้อนถึงตอนที่กลับมาทำงานครั้งแรกนะครับวันนั้นเรามีออฟฟิศที่อยู่ชั้นลีโดชั้น3เล็กๆนะครับมี เพื่อนร่วมงานเพียงแค่14คนนะครับแต่ว่าจากวันนั้นถึงวันนี้เรามีเพื่อนร่วมงานมากกว่า 1,000 คนทั่วประเทศไทยครับก็เป็นสิ่งหนึ่งครับแต่นอกจากนั้นมันยังไม่ใช่ทั้งหมดเรายังสามารถพา partner ที่เป็นคู่ค้าของเราเนี่ยมากกว่า 1,000 รายเราไม่ได้เพียงแค่เติบโตแค่องค์กรของเราแต่ว่าเราโตไปพร้อมๆกับทุกภาคส่วนครับ
อยากให้ดาราแต่ละคนอวยพร 14 ปีเป็นไงบ้างครับผมร่วมงานกับ Beautrium เป็นไงบ้าง
ก็ ดีใจกับ Beautrium ด้วยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่แบบได้รวมสินค้าดีๆ จาก partner หลายๆ partner นะครับที่รวมเอามาไว้ให้อยู่ที่เดียวนะครับ ก็คือเข้ามาที่นี่ที่เดียวก็จบเลยนะครับ แล้วก็ขออวยพรให้ Beautrium เนี่ยในปีต่อๆไปนะครับเจริญเติบโตยิ่งๆขึ้นไปนะครับ มีสินค้าดีๆ ราคาพิเศษนะครับ มาฝากแฟนๆของ Beautrium ครับครับผม
ค่ะก็ในฐานะที่เป็นหนึ่งในลูกค้าที่เข้าไปช็อปและหาสินค้าบ่อยมาก ก็คือคุ้มจริงๆค่ะ ถ้ามาที่ Beautrium ก็ยินดีด้วยแล้วก็ Happy Birthday นะคะ 14 ขวบแล้ว
ขอบคุณครับ
ก็พวกเราในฐานะรุ่นพี่ ก็ขอให้อยู่คู่คนไทยต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็มีสินค้าใหม่ๆ เข้ามาอัปเดตให้พวกเราเรื่อยๆเลยค่ะ สาธุ
สาธุครับ
ครับ
อ่ะพี่แต้วค่ะ
ค่ะก็ congratulation นะคะ 14 ปีแล้วก็เป็นตัวเลขที่นานมากจริง ๆ นะคะ ก็แต้วคิดว่า Beautrium สำหรับแต้วก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของคนไทยเลย ก็อยากให้แบบไม่ใช่แค่โด่งดังในเมืองไทย แล้วก็เป็นที่ที่เป็น destination ของคนไทยอย่างเดียว ก็อยากให้แบบเป็น destination เวลาที่คนชาติมาแล้วก็ต้องมาแวะที่นี่ด้วยค่ะก็ขอให้ สำเร็จแบบนี้ไปอีกหลาย ๆ ปีต่อไปเลยค่ะ
พี่หยิ่นฮะ
ครับผมก็ยินดีกับ 14 ปีด้วยนะครับ เมื่อกี้ก็ได้ฟัง story คร่าวๆก็ยินดีมากจริงๆครับแบบเติบโตแล้วก็เคยร่วมงานกับ Beautrium มาก่อนอยู่แล้วด้วยครับ ก็ขอบคุณที่เอ็นดูเราแล้วก็เอ็นดูแฟนๆด้วยเอ็นดูลูกค้าครับขอให้มีแคมเปญมีโปรโมชั่นดีๆสำหรับลูกค้าต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะโอเคถ้าอยากจะฝากอะไรไหมคะกับลูกค้า Beautrium
ก็อยากจะขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับพี่ๆสื่อมวลชน รวมถึง partner แบรนด์ทุกแบรนด์แล้วก็KOL แล้วก็ Celebrity นะครับที่วันนี้เข้ามาร่วมงาน 14 ปีของเรา Beautrium เองก็ ให้คำสัญญาว่าเราจะมุ่งมั่นพัฒนานะครับผลิตภัณฑ์แล้วก็บริการที่เป็นที่ถูกใจลูกค้าทุกๆคนแล้วก็อยากจะนำพาธุรกิจหรือว่าBeauty Retail เนี่ยให้โด่งดังไปในสู่สากลให้ได้ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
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 ครับ
ครับขอบคุณมาก
ครับขอบคุณครับ
ครับ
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 ครับยินดีด้วยนะ
ครับ
ขอบคุณ
ครับ